INGRS Part เจ็ด ครับ ราคาปัจจุบัน แปดสิบห้า ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน เจ็ดสิบสาม ตังค์ มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม INGRS เนี่ยเป็นหนึ่งในสามหุ้นปั้นพอร์ต อืม หุ้นปั้นพอร์ตมีสามตัว เอส เค อี INGRS แล้วก็พีรพัฒน์ อืม นะครับ เห็นย่อตัวมาสวยจัดซะหน่อยนะครับ ตรงนี้คือเทรนขาขึ้น ตรงนี้คือเทรนขาลง ตัวนี้ย่อมาสวยนะ ไม่หลุดเส้น สองร้อย วันด้วย แต่จริงๆอยากให้หลุด ไม่หลุดครับ อืม มีแรงซื้อกลับมาอีกแล้วนะครับ ยก high ยก low ด้วยวันนี้ อืม ถึงแม้จะปิดแดงแซงได้บนยางนะ ถึงแม้จะปิดแดงไส้ด้านบนยาวนะครับ อืม แต่ก็ up ได้เพราะเขายก high ยก low แล้ว พรุ่งนี้ก็อาจจะมีพักตัวบ้าง ก็ไม่เป็นไร เราก็พูดคุยกันในคลิปให้เข้าใจแล้วกันนะครับ ว่าเรามองพฤติกรรมราคายังไงเนาะ ดูภาพใหญ่ มีใครไปจั่ว INGRS ประมาณบาทยี่สิบไหม อืม ถูกไหมนะครับ ภาพใหญ่เป็นแบบนี้ คุณอย่าเพิ่งมองเส้นสองร้อยวัน คุณมองราคาปัจจุบันก่อน แล้วคุณมองโซนนี้ กับโซนนี้ คุณว่าถูกหรือแพง INGRS รอบนี้ อืม อยู่กึ่งกลางถูกไหมกึ่งกลาง แต่เข้าข้างในโซนที่ถูก ยิ่งมองในภาพ day ยิ่งดี ถูกไหมอืม แนวรับไง อืม ไม่หลุดสองร้อยวันด้วยนะครับ ย่อตัวมาอย่างเงี้ยดีเลยนะครับ อืม นะ ปรับเป็น day ย่อกลับ ดูต้นเทนจ๋าครับ ต้นเทนจ๋าของ INGRS ประมาณ สี่สิบห้า ตังค์ สี่สิบห้า ตังค์นะครับ แต่ตัวเนี้ย ตอนที่เขาฉีกเนี่ย โห ฉีกไกล ฉีกไกลนะครับ step เขาเป็นแบบนี้เลย step สองนะ เดี๋ยวดู step สองนะ นี่ step สองประมาณนี้ คุณดูฉีก step สาม โอ้โห ฉีกอย่างเทพอะมองดูใช่ไหมนะครับ ปั้นพอร์ตคราวนั้นที่ได้กำไรกันไปครับ take กำไรกันไปก็เพิ่งมา เพิ่งมาเก็บรอบนี้นะ เท่าที่ผมเห็นนะนะครับ เพิ่งมาเก็บรอบนี้นะ เนี่ยครับ ถูกไหมนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ หนึ่ง ต้นเทนจ๋า step สอง step สาม ย่อตัว คุณสังเกตไหม หุ้นที่ไป step สาม อย่างนี้นะ โห ย่อแรงทุกตัว ยิ่งเจอตลาดวันนั้นที่ เอ็ม เอ ไอ ลงนะ อื้อหือ ลงอย่างกับฟ้าผ่า ถูกไหมนะครับ ตลาดไฟไหม้อะไรประมาณนี้ อืม นะครับ คุณต้องระวังนะ ระวังนะครับ อย่าไปไล่แนวต้าน อย่าไปไล่ตอนหุ้นขึ้นนะครับ รอเขาย่อนะ จ้องไว้นะครับ อ่ะดูรอบปัจจุบัน อันนี้อ่านง่าย ถูกไหมรอบนี้ ถึงรอบนี้ถูกไหม ประมาณนี้ไหม ถูกป่ะ นะครับอืมนะครับรอบในอดีตไม่ดูถูกป่ะ อ่าประมาณนี้นะ แนวต้านในกรอบสูงสุดบาทสามสิบมีใครจั่วยอดบ้างยกมือ อืมนะครับบอกว่าหุ้นขึ้นอย่าไปเคาะนะครับรอเขาย่อนะครับ แนวรับต่ำสุดเป็นเจ็ดสิบสามตังราคาเส้นสองร้อยวันเป๊ะเลย อืม ค่ากลางเท่าไหร่ บาทสองตัง หนึ่งจุดศูนย์สอง อ่ะ ตอนนี้ INGRS Part เจ็ด เราอยู่ในโซนแนวรับ ถูกไหมใต้บาทสองตังถึงเจ็ดสิบสามสตางค์ โซนแนวต้านคือบาทสองตังถึงบาทสามสิบตังค์ อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยเท่าที่ผมเห็นน่ะ คนปั้นพอร์ตเขาเก็งกำไรตัวนี้ด้วยนะอืม น่าจะเป็น กลุ่มที่ โค้ชจอยดูแลนะเออเท่าที่ผมเห็นนะ ไม่ทราบว่าโค้ชอ่องด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอืมนะครับ เขาจึงเก็งกำไรตัวนี้กันด้วยเขาก็โหทำกำไรกันได้เยอะเลยวันนั้นก็เอาให้เห็นดูนะครับอืมนะ แนวรับแรก โลของแท่งเทียนปัจจุบัน แปดสิบสามตังค์ แนวต้านแรก ไฮของแท่งเทียนปัจจุบันเก้าสิบเอ็ดตังค์อ่ะไหนตอบผมดิ ถ้าหุ้นจะขึ้น ต้องผ่านราคาไหนพวกเนี้ยพวกเนี้ยหมายถึงพวกเนี้ย ต้องผ่านเก้าสิบเอ็ดตังค์ถูกป่ะ แต่ถ้าหุ้นจะย่อ ก็หลุดแปดสิบสามตังค์แล้วมันจะลงไปไหน นี่ครับ คุณตีโลไว้อีกอันหนึ่งโลของแท่งเมื่อวาน ให้แสดงไว้ก่อนว่าถ้า INGRS ไม่หลุดเจ็ดสิบเจ็ดตังค์หรือเจ็ดสิบสามตังค์แปลว่าลงจบไปแล้วแต่ถ้าเกิดเขาจะย่อมาพักตัวได้ไม่แปลก แต่อย่าหลุดเจ็ดสิบสามตังค์และเจ็ดสิบเจ็ดตังค์ อืมนะครับ แนวต้านแรกเป็นเก้าสิบเอ็ดตังค์ แนวต้านถัดไปคุณจะตรงนี้ไหม เก้าสิบสาม เอาตรงนี้ก็ได้ ไกลหน่อยเก้าสิบห้าตังค์ แล้วแต่คนจะละเอียดไม่ละเอียดนะ หรือเก้าสิบเจ็ดตังค์อ่าโซนนี้นะครับ ก่อนที่จะไปบาทสองตังค์ถูกปะ ถ้าละเอียดอีกก็ตรงนี้ บาทหนึ่งกับบาทสองตังค์ คุณอย่าลืมนะคนเก็งกำไรสองตังค์ก็มีความหมาย อืม สมมติทุนบาทหนึ่งคิดแบบคิดตามผมนะทุนบาทหนึ่ง หุ้นย่อมาเก้าสิบแปดตังค์เก้าสิบหกตังค์กี่เปอร์เซ็นต์ละ อืมนี่แหละคือการวางกำหนดจุดคัดถูกไหมคุณต้องกำหนดจุดคัดให้ได้นะครับ อันนี้คือโซนแนวรับ จากใต้บาทสองตังค์ถึงเจ็ดสิบสามสตังค์นะครับ แนวต้านถัดไปจากบาทสองตังค์ใช่ไหม บาทห้าตังค์ บาทเก้าตังค์ และบาทสิบสามตังค์ อืม นะครับ แต่ถ้าบาทสิบสามตังค์ถึงบาทสามสิบตังค์เนี่ยมันไกลไปคุณก็ตีย่อยลงมาอีก ตีไฮไปเรื่อยครับ ตีไฮไปเรื่อยไฮของแท่งเทียนในอดีตตีไปเรื่อย นี่ประมาณนี้ นี่สายเก็งกำไรก็ได้ละแบบนี้ ถูกไหม เอาวาดวาดวาด เพื่อความสวยงาม ถูกไหม buy sell อืม ประมาณนี้นะ อ่ะอ่าน พรุ่งนี้นะถ้า INGRS อ่ะแตะแปดสามตังนะยังไงก็ย่อจำไว้ก่อน ไม่ต้องไปยุ่งกับมันถ้าพรุ่งนี้เขาเปิดแล้วแดงนะหรือเปิดแล้วเหลืองเหลืองปิ่มปิ่มไม่เขียวนะปล่อยเขาพรุ่งนี้เขาย่อ เดี๋ยวคุณค่อยมาเก็บใต้บาทใต้แปดสิบสามตังก็ได้ อืมนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้เขาเปิดเขียวแล้วเบรกเก้าสิบเอ็ดสตางค์ขึ้นไปเขาขึ้นต่อนะนะครับสรุปแนวรับก่อนแนวรับแรกแปดสิบสามตังค์แนวรับถัดมาเจ็ดสิบเจ็ดตังค์และเจ็ดสิบสามตังค์คือแนวรับหลังพิงฝา นะครับแนวต้านแรกเก้าสิบเอ็ดตังค์เก้าสิบห้าตังค์เก้าสิบเจ็ดตังค์และหนึ่งบาท กรอบครึ่งหนึ่งคือบาทสองตังค์อืมนี่คือโซนแนวรับใต้บาทสองตังค์ถึงเจ็ดสิบสามสตางค์ เนี่ยจุดได้เปรียบคุณอยู่ตรงนี้นะครับจุดเก็งกำไรอยู่ด้านบน เหนือบาทสองตังค์ขึ้นไปเป็นบาทห้าตังค์บาทเก้าตังค์บาทสิบสามตังค์บาทสิบห้าตังค์บาทยี่สิบสามตังค์และบาทสามสิบตังค์เป็นแนวต้านสำคัญของสายเก็งกำไร อืม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับ แล้วถ้าสายเขาปั้นเขาจะปั้นตัวนี้กันอีกรอบอืม คือคนที่เขาได้กำไรเนี่ยไปแล้วอ่ะเขาจะปั้นตัวนี้กันอีกรอบ ถ้าผ่านบาทสามสิบได้ใช่ไหม ย่อหน่อย ก็จะเจอตรงนี้นะ บาทสามสี่ก่อน นะครับ แล้วก็ บาทสี่สอง มองทีละสิบตังค์แล้วกัน ถ้าผ่านทีละสิบตังค์บาทผ่านบาทสี่สิบไปได้ก็เออโอเค อาจจะมุมมองไป แนวต้านสำคัญแบบ สูงสุดในรอบนั้นเลยคือบาทห้าหกนะครับอืมแต่ส่วนใหญ่อะ สมาชิกที่เรียนเขาจะไปปั้นตัวตัวที่สามที่ผมเลือกให้ไปแล้วอืมนะครับนะครับก็มีส่วนหนึ่งที่เขาชอบ INGRS เขาก็ปั้นนะเขาก็ปั้นนะนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปแผนอีกหนึ่งรอบครับ แนวรับแรกแปดสิบสามตังค์ แนวรับถัดมาเจ็ดสิบเจ็ดตังค์และเจ็ดสิบสามตังค์ห้ามหลุด ถูกไหมนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเปิด เกิน หรือว่าชนเก้าสิบเอ็ดตังค์ผ่านขึ้นต่อไม่ผ่านย่อนะไม่ต้องเข้า ถ้าเปิดแดงปล่อย เขาย่อแน่นอนนะครับ ถ้าหลุดแปดสิบสามตังค์รอรับได้เลยครับ ใกล้ๆเจ็ดสิบเจ็ดตังค์ อืม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับ ถ้าเบรกผ่านเก้าสิบเอ็ดสตางค์ได้ก็มองแนวต้านในกรอบ ของนี้ก็คือเก้าสิบเอ็ดตังค์เก้าสิบห้าตังค์เก้าสิบเจ็ดตังค์หนึ่งบาทและหนึ่งบาทสองตังค์นี่คือโซนแนวรับ ใต้บาทสองตังค์ถึงเจ็ดสิบสามสตางค์นะครับผ่านบาทสองตังค์ได้ก็แนวต้านถัดไปบาทห้าตังค์บาทเก้าตังค์บาทสิบสามตังค์บาทสิบห้าตังค์บาทยี่สิบสามตังค์บาทสามสิบตังค์ก่อน เนี่ยคือโซนใหญ่ละโซนใหญ่นะครับ ถ้าแบบตลาดดีๆเอื้ออำนวยก็ถ้าเกิดผ่านบาทสามสิบได้ก็เจอกันทีละสิบตังค์แล้วกันบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับอืมนะเพราะโอกาสเด้งก็ก็มีก็มีนะครับถ้าเขายังยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้แล้วส่งตัวได้การขึ้นต่อก็จะรุนแรง จะกลับเป็นขาขึ้น รอบใหญ่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับและหนึ่งในสามหุ้นปั้นพอร์ตของเราที่ทำกำไรมาได้เยอะเลยนะครับช่วงนั้นเราปั้นกันตั้งแต่ตรงนี้นะ ถูกไหม ตัวนี้ไม่ทันทันตรงนี้ อืมทันตรงประมาณหกสิบเจ็ดสิบตังค์นี่แหละแล้วแล้วก็ขายแถวนี้ นะครับคนก็เลยมาเก็บตรงนี้ต่อรอบใหม่ อืมนะครับคนดูเทรนไปแล้วไง อืมก็จะประมาณนี้ INGRS นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ INGRS Part เจ็ด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ ช่วงเมื่อวานตอนเกือบเกือบสามทุ่มครับ ผมก็อัพ จี พี ไอ เอ อาร์ ไอ พี ไปเรียบร้อยแล้วอืมนะครับ แล้วผมก็ช่วงเช้าวันนี้ เจ็ดโมงครึ่ง ผมก็ดูเมื่อวานเมื่อวานดู INGRS อืมปิดดีนะ ดูวันนี้ว่ายก High ยก Low ได้ไหมก่อน อืม INGRS ของเมื่อวานนะครับ แล้วก็ ดูว่าแท่งวันนี้เขายก high ยก low หรือเปล่านะครับอืมวันนี้ก็ได้อยู่นะโอเคเลยแหละก็ได้อัพคลิปบ้างนะครับแล้วก็พูดถึง เอฟ ที อี ด้วยนะครับ ผมเห็นว่าจุดสามจุดเนี้ย มันเป็นโซนแนวรับที่มุมมองแข็งแรง เอฟ ที อี นะ เอฟ ที อี นะอืมนะครับมุมมองก็เลยเออโอเคนะโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับ ก็ถ้าเขา เบรกบาทเจ็ดสิบไม่หลุดลงมาก็มองขึ้นต่อก็อัพคลิปได้นะครับเป็นอยู่โซนแนวรับพอดีปลอดภัยนะครับ เอฟ ที อี ปิดเกินบาทเจ็ดสิบน่าสนอัพคลิปได้นะครับแล้วก็ เห็นป่าเนตเขาคุยกันนะครับป่าเนตกลุ่มเจ็ดนะครับกลุ่มแบ่งปันนี่แหละนะครับอืม คุยกันว่า ยู พี เอ ปิดดีปิดสวยผมก็เลยมาดู อืมมุมมองแล้วก็แนวรับพอดีเลย แนวรับพอดีเลยนะครับอืมสวยอัพคลิปได้อ่ะ หรือว่า ยกไฮยกโลก็อัพได้เลยนะครับอืมนะครับผมก็เลยบอกว่า น่าสนไหมป่าเนตพูดถึงถ้าปิดเกินบาทสามสิบห้าถ้าปิดเกินสามสิบห้าสตางค์และสามสิบเจ็ดสตางค์ก็อัพคลิป นะครับอืมประมาณนี้นะ ก็กราฟใช้ได้นะ ยู พี เอ นะครับ ปิดแท่งเขียวนะครับแล้วก็มีไส้ด้านล่างปิดเขียวด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็โอเคอยู่แล้วก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ก็วางแผนอัพคลิปไว้ของ คลิป part ต่อไปก็มี เอฟ ที อี ไอ เอ็น จี เอส เอส เค อี ยู พี เอ นะครับ แล้วก็คุยถึงเรื่องตัวนี้ด้วย เอส ที อี ซี เอช อืม ผมเห็นว่าบางคนเขาติดเออบางคนเขาติดไงนะครับบางคนเขาติดแล้วผมก็เลยถามถึงว่าเออมีใครติดหรือเปล่าถ้าเกิดว่า เอส ที อี ซี เอช เนี่ยเป็น ไอ พี โอ นะแล้วก็ลงมานะครับ ถ้าเขาไม่หลุดสองบาทสามสิบหกเนี่ยมุมมองก็จะเป็นการ พักตัวเพื่อขึ้นต่อนะอืมก็ต้องลุ้นตรงนี้นะแต่ถ้าเอาสวยใช่ไหม เอาสวยเนาะ เอาสวยวันเนี้ยผมยังไม่ได้ดูกราฟเลยคุณต้องปิดเกินสองบาทห้าสิบสองก่อน อืมนะครับ แล้วคุณต้องทำ pattern นี้ ผมก็เลยบอกว่า ใครติดตัวนี้ไหมครับรอเบสสองบาทห้าสิบโอกาสกลับตัวนะห้ามหลุดสองบาทสามสิบหกสตางค์อีกนะอืม เนี่ยคุณต้องทำหน้าตาแบบนี้ก่อน คือขึ้นย่อแล้วไม่หลุดโล อ่ะโอเคคุณอาจจะกลับตัวขึ้นต่ออืมนะครับ อ่าให้ทำท่าแบบนี้ก่อนนะครับ อืมนี่ผมก็ไปส่งงานนะครับส่งงานแล้วก็มีคุยเล่นบ้างนะครับ นะครับ แล้วก็มาคุยถึงบรูคเห็นวันนี้เออพักตัวออกข้างดีแล้วนะครับขึ้นย่อสวยเลยขึ้นย่อสวยเลยนะครับอืมเปิดหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับผมก็มองดูว่าเขาจะปิดเจ็ดสิบตังค์ได้ไหมอืมนะครับอืมจะได้อัพคลิปอยากได้ปันผลนะครับปันผลเขาดีมากๆตัวนี้นะ ผมก็เลยให้แผนไว้แบบนี้ ของบรูคอืม โซนสะสมแบ่งไม้ดีๆอืมใต้หกสิบเก้าตังค์นะครับแบ่งไม้ดีๆนะครับไม้ระยะห้าตังค์สิบตังค์ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดู เอ อาร์ ไอ พี อืม ก็โอเคครับ ก็เบรกได้ดีนะ เบรกได้ดี แล้วก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตือนสมาชิกเผื่อเขาเทคกำไรนะครับ อืม นะครับ แล้วก็คุยถึงเรื่องแนวรับ ก็มีพีรพัฒน์ อืม แนวรับสวยครับ แล้วก็ ซี จี เอช อืม แนวรับสวย ตัวนี้ก็ไม่เคยเทรดเหมือนกัน แต่ก็ลงมาแนวรับสวยดีนะครับ อืม ก็ต้องดูว่าอย่าให้เขาหลุด หนึ่ง บาทนะครับ อืม นะครับ แล้วก็พูดถึง พี ที จี พี ที จี นะครับ อืม ก็แนวรับสวยดีนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงว่าเป็นแนวรับที่อยู่ที่สูงเหมือนกัน ก็ ก็อย่าให้หลุด สิบหก บาทก็จะดีนะครับ พี ที จี นะ นะครับ เนี่ยครับ ดูภาพใหญ่เห็นไหม อืม นะครับ มันก็เป็นแนวรับแรกที่เขาย่อลงมานะครับ อืม ครั้งแรกครั้งนู้นก็ไม่เห็นหลุดก็ มุมมองตรงนี้ก็น่าจะทรงตัวอยู่ได้ อย่าอย่าหลุด สิบหก บาทแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที เอช เอ็ม ยู ไทยมุ้ย อืม ผมคุยคนที่ว่า คือมันเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ แนวต้านไปแล้วนะ ก็เลยคิดว่าย่อมาก็มารอรับแถวๆ เลขกลมๆเนาะ บาทหนึ่ง อืม นะครับ แล้วผมก็เลยบอกว่า เก็งกำไรหาหุ้นแนวรับอะ จุดคัดมันต่ำ ถูกไหมนะครับ อืม นะครับ แล้วผมก็บอกถึง INGRS นะครับ ถ้าอัพคลิปก็ต้องยก high ยก low อืม ช่วงประมาณ สิบโมงสามสิบเจ็ด ตลาดเปิดแล้ว อืม ก็ยก high ยก low ได้ดีนะ ยก high ยก low ได้ดีนะครับ อืม ก็ดูต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นบรูค อืม บรูคก็มา เจ็ดสิบ ตังค์เนาะ อืม นะครับ ก็ test บ้าง ย่อบ้างนะครับ ก็เป็น ก็เป็นแนวต้านย่อยๆ ก็ต้องมีย่อบ้างเป็นธรรมดา เหมือน INGRS นะครับ วันนี้ปิดก็ย่อบ้างนะครับ อืม ก็ดูว่า อ่ะ ก็เลยมีแผนประมาณนี้ ก็เป็นประมาณ ห้า ตัววันนี้เลยนะ เออ ห้า ตัวอัพเยอะด้วยนะครับ ต้องรีบทำวิดีโอก่อนนะผมเนี่ย อืม นะครับ ก็พูดถึงบรูคนะ บรูคก็เปอร์เซ็นต์ buy ดีครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ sell ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อืม นะครับ แล้วก็มีโอกาสยก high ยก low มันก็มุมมองจะเป็นขึ้นง่าย อืม นะครับ ปันผลดีด้วย อืม นะครับ อืมผมก็ให้เป้าหมายวูกไว้ประมาณนี้ครับ เขาวิ่งแค่นี้ครับ ตัวเขามากสุดก็โหหนึ่งบาท แต่มันก็อาจจะไกลไปหน่อย อืม นะครับ แนวต้านก็ แปดสิบ ตังค์ แปดสิบแปด ตังค์ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แผนก็ประมาณนี้นะ นี่บรูคนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ บาทหนึ่งก็โห มันต้องแบบตลาดพีคช่วยด้วยนะครับ อืม นะครับ แล้วก็แจ้งกลุ่มเรียน แจ้งกลุ่มเรียนว่าอย่าลืมเก็บปั้นพอร์ตตัวที่สามด้วยนะครับ เดี๋ยวเบรกไปทุนมันจะสูงนะครับ เพราะตอนนี้มัน เดี๋ยวกลัวมันจะกลับไปเบรกบาทเจ็ดห้าอีกนะครับ เดี๋ยววิ่งแวบๆสองบาทก็ พอเก็บไม่ทันก็จะเหมือนไปไล่ราคาอีกนะครับ อืม นะครับ แบ่งไม้ตามแผนนะครับ อืมหุ้น B เห็นขึ้นดีนะครับหุ้นดีนะแนวต้านแล้วนะก็เตือนนิดหนึ่งนะครับ เห็นตอนท้ายตลาดก็เบรกไปบาทแปดสิบกว่าอยู่เหมือนกันนะอืมขึ้นได้แรงนะครับแต่ก็ แนวต้านแล้วก็ก็เทคกำไรบ้างนะครับอืมนะครับ อืมนะครับ นี่ก็เลยบอกทำตัวดีๆนะ INGRS จะได้อัพคลิปนะครับอืมนะครับแซวสมาชิกบ้างนะครับอืมนะครับ เออแล้วก็แจ้งสมาชิกบางคนครับวันผมจะมีการส่งไลน์อยู่สอง สองไลน์ สอง ไอ ดี ที่ผมใช้อยู่นะครับอีก ไอ ดี หนึ่งที่เป็น Galaxy เอส หก นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเป็นส่งกราฟอย่างเดียวนะอย่าเพิ่งแอดอันนั้นมานะครับไลน์หลักผมจะเป็นไลน์ที่ชื่อผมเลยเออชื่อผมเลยนะครับชื่อผมเลยแล้วก็มีรูปผมด้วยนะครับอืมนะจะได้ไม่งงกันนะครับอืมนะครับ วันนี้ก็เออ ยู พี เอ เอส เค อี ปิดสวยๆนะครับปิดสวยๆก็เห็นเขาเป็นแนวรับดีครับนะ แนวรับที่เป็นจุดได้เปรียบเลย ยู พี เอ นะครับ นะครับแล้วก็พีรพัฒน์ด้วยอืมนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมปั้นพอร์ตนะปั้นพอร์ตนะครับ อืมแล้วก็อธิบายการขึ้นย่อของบรูคอืมเห็นไหมเขาลงมาจากหนึ่งบาทพักตัวไม่หลุดเส้นสองร้อยวันเบรกขึ้นย่อขึ้นย่อตอนเราเข้าหุ้นจำได้ไหมผมพูดบ่อยมากเลย ตอนเราเข้าหุ้นเราต้องเข้าตอนย่อ ไม่ใช่เข้าตอนขึ้นถูกไหม เออเหมือนมีคนไปติดบุ๊กเคยบ่นกับผมว่าติดบุ๊กตอนหนึ่งบาท เป็นล้านหุ้นเลย ถืออยู่ตอนนี้ก็เครียดถูกไหมอืมนะครับตอนนี้ล่ะ มันเป็นจุดย่อตัว มันเป็นโอกาสหรือเปล่าเออคุณต้องมองตรงนั้นด้วยนะคุณต้องมองตรงนั้นขึ้นย่อขึ้นย่อนะขึ้นไม่เอานะย่อเราสนใจนะครับบรูคนะบรูคนะครับ อืมแล้วผมก็บอกว่า ส่งไปให้ดูครับส่งไปให้ดูทั้ง ทั้ง ยู พี เอ และพีรพัฒน์เลยแล้วผมก็ถามว่า แนวรับหรือแนวต้านจุดนี้ เข้าหุ้นแนวรับหรือเข้าหุ้นแนวต้าน ถึงจุดเสี่ยงต่ำอืม คือถามสมาชิกในกลุ่มดูเขาตอบกันอะไรประมาณนี้นะครับ อืมนะครับ แล้วผมก็บอกว่าเข้าหุ้นตอนไหนราคาทุนดีเข้าตอนขึ้นกดหนึ่งเข้าตอนย่อกดสองแล้วผมก็ส่งไปให้สมาชิกเขาตอบ เขาจะได้คิดตามไปด้วยตอนตลาดเปิด คือจิตใจมันจะว้าวุ่นตอนตลาดเปิด เลขมันวิ่งไงอืมนะครับ นะครับ เห็นไหม เอส เค อี ก็เหมือนกัน ผมก็ถามไปแนวรับหรือแนวต้านถูกปะ อืมประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ เอส เค อี ก็เป็นหนึ่งในหุ้นปั้นพอร์ตนะนะครับอืม อ่านให้เป็นตรงไหนแนวรับ แนวต้านเขียวเขียวเคาะจะกำไรหรือขาดทุนจริงไหมคุณเคยเป็นไหมเคาะแนวต้านแล้วหุ้นย่อแล้วคุณไปด่าหุ้นอ่ะ จริงๆมันต้องด่าหุ้นหรือด่าเราอืมถูกปะนะครับผมพูดตรงไปไหมอืมนะครับ นะครับผมก็เลยบอกก่อนครับบางครั้งอ่ะบางครั้งมันก็ต้อง ต้องศึกษาบ้างเพราะตอนเราเอาเอามาลงทุนเราไม่ได้เอากระดาษมาลงทุนถูกปะเราเอาเงินมาลงทุนถูกไหมเออนะครับอืม มองดูโหวตกันนะครับว่าอัพเลยไหมเพราะว่าบรูคเนี่ยมันเป็นหุ้นที่แบบว่า คือผมเล่นมาหลายรอบอะจนผมชินอะ แล้วผมก็อยากได้ปันผลเขาในรอบเนี้ยเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรนะครับผมก็เลยมองว่าอืม มันก็เป็นหุ้นหนึ่งตัวที่ปันผลสูงสูงกว่าหุ้นใหญ่บางตัวอีกบรูคเนี่ย ผมก็เลยมุมมองว่า ไม่ได้ขี้เหร่อะไร กับหุ้นบรูคนะครับแต่ก็ต้องในมุมมองคุณด้วยนะมุมมองคุณด้วยคุณลงทุนแบบไหนนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะ ปั้นพอร์ตถือยาวไงสำหรับหุ้นที่ผมถือๆกันอยู่อะไรเงี้ยผมไม่ได้เล่นเก็งกำไรอะไรประมาณนี้นะครับอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ก็พูดคุยกันใน ไลน์ นะครับพูดคุยกันใน ไลน์ นะครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ